โลเทสเทสหนึ่งสองสามสี่เอาล่ะครับผมวันนี้พบกับผมในเกมเย็นชินนะฮะวันนี้เราจะมาทำเกื้ประจำบันกันครืบอมซ่งเว้นนี้เป็นไกด์เว้สิเออผมมาฝึกภาคนะครับมือใหม่มือใหม่ก่อนผมก็ก็มือใหม่แหละเออโอ๊ผป้องผมป,ป้องโอ้ยยิงไงตัวจังไง ให้หล่นลงมาเลยยน,นะเด,ด็กเยเกมเจนชินแล้วเจนชินผมบอกไปยังตัวนี้คือเอ้าว้าวว้าวเทำยังไงทดทดเบี้ยมให้โอ้โยยังไม่หมด14ตัวนะครับ เฮ้ยตัวใหญ่เหรอเฮ้ยไม่ได้ยามยามเกินไม่รู้วะแต่ติดติดติดไหนไหนไม่ไยังไม่ตายด้วยอึดอึด คลิปจำวันอ็นต่อไปอยู่ตรงไหนเนี่ยถ้าไทยจงกับเวลาไปดูอีกากที่ผมไม่ลงคลิปมาวันหนึ่งไม่ไใช่มอยูเรื่องเชียนชินครับเก็บเก่าเก็บไปก่อนนะเก็บไปก่อนเก็บไปก่อนเวลาเยอะครับ ทีนี่ครับเดี๋ยวผมมารีวิวตัวละครเนี่ยหลังเสร็จเจควสินะเชื่อเควสประจำวันแล้วตอนนี้มีกิจกรรมด้วยเนะี่ยเยอะมากยังไม่ทำเลยเอ้ยเด้งเต่งน,นีครับทำเป็นสิบวันสร้างลูก,ก่อน พี่พี่โอ้โหกระโดดกระดิงะ่งตะนาวตายครับตายหมดช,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 ชพมตะเบือระเบือรวมๆไม่ได้แล้วต้องฮีวัน ไม่ตายว่ะคือจริงตีตัวเมื่อนี่ยจริงเลยจริงมีคนตรงนี้นั่นเอยครับโดนโดนก็เอ้าไม่ได้ปล่อยไปไม่ได้โดนยิงโดนรัวโดนรัวโดนรัว เออกดดงมาบนฟากฟ้า,ฟาเสร็จอีกหนึ่งเควตครับต่อต่อเนี่ยเป็นไรเป็นไรเลยแค่ตรงนี้เค็ดเมืองเค็ดเมือง อ,อ,อ่ะดุ๊ยอ่ะเวรดเด็กน้กอยคนนี้แล้วเจ้านี่กันนะนี่พี่เองจะบูชาอ๋อจะบูชาทำของบูชาพี่ อาจจะเสียง <S <S เสียงแหบหน่อยครับเพราะว่าผมเพิ่งไปเล่นเดทไปเดอะไรมาใช้เสียงเยอะนดิดนึง <C oughs> เล่นมันเคลื่อนเคลื่อ, <S <S อนเรอไว้ด้วยความจริงใจครับรละสื่อสัตว์ว่าคันตอนที่ดีดีมา สิขอบคุณมากเออคเวดเสร็จคเ็ดเสร็จคเวสเสร็จเก็บจำวันเสร็จแล้วนะครับต้องมาคุยส่งควสที่ตรงนี้นี่คนชื่อนี้ เพิ่มได้มาก็ออกสำรวจนะต้องส่งนะต้องส่งเอาแร่นี่ครับเกยียรไปทำเวทแร่รสีโทกศัพท์เสร็จเศษเวทแร่เศษเนี่ยต้องหาแร่สิบชิ้น ต่อไปก็ลุยบอรับเอาหาของอัพตัวตัวนี้ต้องใครอะไม่ให้คือตัวนี้น,นี่อะจุดหมายก่อน มีต้องเปลี่ยนทีมนะครับทีมน้ำล้วนน้ำล้วนนี่ที่นี่ดีเลยนี่อ้าวเนี้ยวิ่งแบบมุดน้ำมาจอดอ่าไฟต้องเจอกับน,น้ำอยู่แล้วของคู่กันเมือนลิ้นกับฟัน อะไรครับที่เงี้ยีปต่อเลยต่อซึ้ซึ้งซ่าอะไรนะซึโอ้โหหุอย่างาวุบเออละลายไปเออแหละก็ซูมยิงอ่ะ ารสองขั้นก็จะตายง่ายได้ก็โมโนามาคนนี้ชื่อโมนานะ่ะลายถ้าไฟให้หมดเลยเนื้อ้งเตือนทั้งกระเพิง์นไม่กลนครับมีซี่อะไรก็มาโลหนาสุดฟุด นี่ผมหาของอตัวตัวอะไรน่า,น,านี่ยครับตัวนี้อะโยอิวิยะผมอาจทุกข์ไเนีย่ยที่มันต้องใช้อ่าครบนี่ครบเหลืออันนี้ครับจากซาร์มคุสอะไรอีรือหกสิบเราไปหากันเถอะเซอร์มคุสสีพุ่มแประ๊ประ เออตไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หนว่าไม่เจอชูตเตอร์อ๋อตัวนี้มันแทงไปเลยโอ้โหอ้โหอมาที่ยากซะเลยนะเมืองหนาวซะเลยนะ ลุยพื้นหนาวนี่คือเราเดินไปเรื่อยเราจะมีเกจความหนาวขึ้นมานะี่ยเห็นไหมเห็นข้างล่างตรงแถบเลือดไหมคือถ้าเราเกจหนาวเต็มเนี่ยมันจะลดเลือดไปเรื่อยๆนะครับมีกว่าเราจะตายซึ่งนาทีของเราคือต้องหาที่ผิงไฟนะครับแต่ตัวผมก็ลืมเปลี่ยน เอาตัวไฟลัวนี้เนี่นี่้ต้องผิงไฟเปี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยเปียนเปลี่ยนเปลี่ยนอะไรวะใช้คู่กับอะไรวะอ๋อท่านไรเดนครับนี่นตัวนี้ จริงเราไม่ต้องมือฆ่าหมดเลยนะถ้าเรามีของอยู่แล้วีลองอัพอัพดูมีแท่นอัพเกรดของเนี่ยของนี่มันจะมีเป็นแบบขั้นขั้นขั้นสูงก็หายากหน่อยอะไรอย่างนี้เช่นที่ผมต้องกากคือสมุดให้คำพีสี ม่วงนะคืออันนี้โอ้โหเยอะเลยอันนี้ก่อนสักแปดสิบไปก็เชฟีสีม่วงสี่สิสบกว่าอันแล้วเมื่อกี้จะไม่ผิดลองลอง ใหญ่หกแดงใหญ่เลยนะมีตัวหายากเดงใหญ่เนเะนี่ยไม่เก่สองเองเห็นไหมเออมันยากแดง บอสีแล้วนะฮะวัดไฟนี่มอ่หผินแดงใช่ไหมวัดนี้ก็มอ่หผินแดงเหมือนกันผมว่าวัดไฟเน,นี่ยง่ายกว่าคิดว่านะก็สลับสลับกันไปดูด้วยกันนะฮะคืออ,อย่างนั้น ลิ่งจะลงตรงนี้ก็ได้นะหรือว่าไปลงหลุมข้างหน้าก็ได้ไปลงหลุม,ลมดีกว,ว่าโดดปุ๊บถึงเลยไปยบือนี่ครับผม นี่ยเบิกเพลงเลยอี่สี่เลยเหมือนนี้ก็ทำให้นี่อยมีอะไเบิดอเลยก็ยิงอัดเสร็จครับนี่ย <c oughs> อี่สี่อะ ครับวนๆวนสองตัวติดๆมองเ,อเราจะผ่าน ต้องจุดไฟเพื่อเลยจะตายเฉยรัววรัวตาตาตา ใช่ตัวนี้วิ่งเนียนะแป๊บเดียวนคนดูดิมันโกงอ่ะมันดำมุดตินไปเลย<ม>นี่ซี่จะจัด,จดเฮ้ยไม่เกิดโอ้โหแล้วนี่มันฆ่าเร็วไปไเกิดจริงเลย มาดูครับว่ามันเกิดได้อย่างไรนี่ฮะสมุดรอเกิดใหม่ถึงเ,เวลาโอ้รออีกรออีกขึ้นมาเราขึ้นมาเรารอเลยรอเลย นิดเดียวอีกห,หนึ่งนาทีเนี่ยโอ้โหโอ้โห<ฮ>ที่เราไปทำอะไรครับเราไปหาเมฆอับตัวละครดีกว่าเมฆอย่างเงี้ยเสร็จก็หนึ่งนาทีวะดีมา นี่คือน้าที่ฟาร์มของอัพเลเวลตัวละครนะครับวิตามินหมอกสีฟ้าฟ้าห็่ไหมฮะนี่ครับก้อนเนี่ยก้อนนี่แหละเช่แข็งอี ไม่ใช้นี่เลยฮนะคูณสองคพืค่อขอตัวเรือในการฟาร์มใ้ของสองเท่านะครับมาดูกันสิว่าเกิดหรือยังอ่าเกิดไปฮะลุยลุย เสียอย่างหนึ่งก็คือมันวิ่งได้มันติดสิ่งของได้พวกนี้แบบว่าติดหินเนี้ยใช่ไหมเนี่ยก็เสียเหมือนกันดำน้ำเชฟชึกเฮ้ยโอ้แบบโอ้โหเสียเลือด วดเร็วจ้าเจ้ิ่งมันจะไม่ตายในครั้งนี้เอิดเกินเอิดเกินเออเรียบร้อยนี่คือเลสซสิ้นแล้วก็หมดไปแล้วนะครับจากนี้ต่อก็ เฮ้ยพิทพีทนี่คือฟังนะแอนเชียนเก่าเราผ่านมาแล้วลับเมืองกลับเมืองไปครับของอัพตัวละครหนึ่งเพิ่มไม่กี่อัน สองอันเลยไม่ได้ท่านใหญ่มาอันหนึ่งดีนะที่ได้มาอันหนึ่งเยี่ยมก็เลียสิ้นหมดจะมีคุ้ประจำวันนะสำเร็จได้ของด้วยนะเสร็จแนละ้ววันนี้เปลี่ยนทีมแป๊บ โอเคนะวันนี้ก็ทำเพือบจำมัหมดแล้วไอกิจกรรมนี้ทำดีไหมะค่อยทำแล้วกันครับว <c oughs> ันนี้พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมมารีวิวกิจกรรมต่อแล้วก็รีวิวตัวละครผมได้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไ like, ลค์กดแชร์กดซับสไครต์กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะขอบคุณมากมากเลยครับำสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้